บทที่ 96 เซียวซู่หลันอยากเปลี่ยนบ้าน เย่เฉินเดินจากไปภายใต้สายตาเลื่อมใสของทุกคน ระหว่างทางที่ซ่งหวันถิงส่งเขากลับไปก็อดไม่ได้ที่จะพิจารณามองดูเขา เย่เฉินในตอนนี้กลับกลายเป็นบุคคลธรรมดาปกติเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว ดูไม่ออกเลยว่าเขาเป็นคนที่มีพลังที่แข็งแกร่ง ในใจของเธอรู้สึกตกตะลึงและก็รู้สึกค่อนข้างแปลกประหลาด เมื่อกี้บนร่างของเย่เฉินเปล่งประกายให้เห็นถึงความมีพลังที่เหนือกว่า ทำให้ผู้คนต่างก็เกรงกลัว แต่ตอนนี้ท่าทางแบบนั้นกลับไม่มีแล้ว ดูยังไงก็ไม่แปลกไปจากคนธรรมดาบนท้องถนน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาตั้งใจที่จะปกปิดตนเอง หรือนี่เป็นเพียงความรู้สึกที่คิดไปเอง ช่วงหวันถิงถามขึ้นอย่างอดไม่ได้ เย่เฉิน ฟ้าผ่านั่นมาได้เพราะคุณเรียกจริงหรือ เย่เฉินมองดูเธออย่างอมยิ้ม คุณเดาสิ หากผมบอกว่าเป็นความบังเอิญคุณจะเชื่อไหม ในหัวสมองของช่วงหวันถิงก็ปรากฏภาพที่เย่เฉินร้องเรียกฟ้าผ่าขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว แสงฟ้าแลบในขณะที่ฟ้าผ่าเขายืนอยู่อย่างภูมิใจ ท่าทีเรียบเฉยจริงๆแล้วผู้ชายแบบนี้ไม่ว่าผู้หญิงคนไหนได้เห็นต่างก็ล้วนชื่นชมหมายปอง ช่วงหวันถิงอดไม่ได้ที่จะหวั่นไหว แต่เธอก็รีบส่ายหัว ล้อเล่นอะไรกัน แม้แต่นักฟิสิกส์ที่เก่งที่สุดในโลกก็ไม่สามารถควบคุมฟ้าผ่าได้ หากเย่เฉินสามารถสั่งให้ฟ้าผ่าได้จริง เขายังจะเป็นเหมือนดังตอนนี้ ที่เป็นลูกเขยที่น่าสงสารคนหนึ่ง หรือว่า ฟ้าที่ผ่าเมื่อกี้เป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ เมื่อเย่เฉินกลับไปถึงหน้าประตูบ้านก็ได้ยินเสียงของหมาลั่นที่เป็นแม่ยายดังอยู่ในห้อง บอกเธอแต่แรกแล้วว่าให้หาสามีที่มีความสามารถ เธอก็ไม่ฟัง เธอดูลูกเขยของหวังลี่เฟินสิคนอื่นมีความสามารถแค่ไหน ซื้อบ้านสี่ห้องนอนให้เธออยู่180 กว่าตารางเมตรกว้างแค่ไหน แล้วดูบ้านเราสิ ทั้งหมด120 ตารางเมตร อยู่กันอย่างแออัด พูดจบแม่ยายก็พูดขึ้นอีกอย่างไม่พอใจอีกว่า ลูกเขยคนอื่นต่างก็ฝากความหวังไว้ เธอแต่งงานกับเย่เฉินกับไม่มีอะไรเลย คาดหวังในตัวเขา ชาตินี้ฉันคงไม่ได้อยู่บ้านหลังใหญ่ น้ำเสียงไม่พอใจของเซียวซู่หลันก็ดังขึ้น แม่จะไปอิจฉาคนอื่นทำไม อีกอย่างตอนนี้หนูก็ได้ขึ้นตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการแล้ว เราเก็บเงินกันอีกไม่กี่ปี จะไม่สามารถซื้อบ้านหลังใหญ่ได้อีกหรือ เสียงแม่ยายก็พูดตะคอกขึ้นอย่างโมโหว่า รออีกหลายปี รออีกหลายปีดอกไม้ก็ร่วงเหี่ยวหมดแล้ว ตั้งแต่เธอแต่งงานกับเย่เฉิน ชีวิตครอบครัวของเราก็ตกต่ำ เดิมยังสามารถอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ตระกูลเซี่ยว ตอนนี้ล่ะ ไปอยู่เพียงในบ้านเก่าๆ เพื่อนของฉันพวกนั้นมีใครไม่ได้อยู่บ้านที่ดีกว่าฉัน เซี่ยวซู่หลันพูดว่า แม่คะ ชอบไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแบบนี้มีประโยชน์อะไรหรือ ไม่มีประโยชน์ แม่ยายพูดขึ้นอย่างโมโหว่า เพราะฉันสู้คนอื่นไม่ได้ จึงไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์อย่างที่สุด ตอนนี้เย่เฉินส่ายหัวอย่างเอือมระอา แล้วก็เปิดประตู มาลั่นเห็นเย่เฉินกลับมา ก็พูดอย่างเสียงเย็นชาว่า ยังรู้จักกลับมาอีกเหรือ ยังจะทำกับข้าวอยู่ไหม พวกเราหิวกันแล้วนะ เย่เฉินยิ้มพร้อมพูดขึ้นว่า แม่ครับ ผมจะไปทำเดี๋ยวนี้ครับ พูดเสร็จก็เดินตรงไปยังห้องครัว มาลั่นเป็นคนนิสัยยังไง เย่เฉินรู้ดีที่สุด เป็นคนขี้อิจฉา ริษยา เห็นคนอื่นเขามีอะไร ในใจก็ทุกข์ทรมาน หากเธอรู้ว่าหวังเจิ้งกางจะยกคฤหาสน์หลังหนึ่งให้กับตน เพื่อเป็นการไถ่โทษ เธอจะรีบเปลี่ยนกายเป็นมาเลียแข้งเลียขาตนทันที แต่ว่าด้วยท่าทีเช่นนี้ของมาลั่น เรื่องบ้านหลังนี้เขายังจะไม่บอกตอนนี้ เย่เฉินกำลังยุ่งอยู่ในครัว เซียวซู่หลันเดินเข้ามากระซิบพูดขึ้นว่า คำพูดที่แม่พูดเมื่อกี้พวกนั้น คุณอย่าคิดมาก เธอเป็นคนขี้อิจฉาริษยาอยู่แล้ว เย่เฉินทำเป็นพูดขึ้นว่า แม่พูดอะไรหรือ ไม่ได้ยินเลยสักคำ คุณไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ได้ยินสิแปลก เซียวซู่หลันใช้นิ้วมือจิ้มไปที่หน้าผากของเย่เฉิน เย่เฉินจึงคว้ามือเธอเอาไว้ ใบหน้าของเซียวซู่หลันแดงระรือ รีบมองไปยังรอบๆห้องครัว อยากที่จะชักมือกลับมา แต่เย่เฉินกลับจับไว้ไม่ยอมปล่อย เมื่อมองดูอย่างละเอียดก็เห็นเธอใส่สร้อยข้อมือที่ตนเองทำ จึงหัวเราะพูดขึ้นว่า สร้อยข้อมือนี้ใส่ไว้แล้วมีประสิทธิภาพไหม เซียวซู่หลันได้สติกลับมา พร้อมพยักหัวพูดว่า มีประสิทธิภาพจริงๆด้วย ตั้งแต่ฉันใส่มันมา ร่างกายเหมือนฟื้นขึ้นมาใหม่ สบายขึ้นเยอะมาก สร้อยข้อมือนี้ทำมาจากอะไรกันแน่ ถึงได้มีประสิทธิภาพดีขนาดนี้ เย่เฉินหัวเราะพร้อมพูดว่า ก็แค่ไข่มุกเอง ลูกปัดไหหลิงสีขาวสวมใส่ไว้บนข้อมือของเซียวซู่หลัน ทำให้ข้อมือของเธอที่ขาวเหมือนดั่งหิมะ เหมือนดั่งบัวอ่อนสีขาว มือเรียวดังหยกที่เนียนนุ่มถูกเย่เฉินครอบครองไว้บนมือ เหมือนดังหยกชิ้นหนึ่งไม่อยากที่จะปล่อยเลย เซียวซู่หลันก็เห็นถึงความปรารถนานั้นแล้ว ใบหน้าจึงแดงขึ้นมาทันที และก็รีบชักมือกลับแล้วถลึงตาใส่ เย่เฉินยิ้มและก็พูดขึ้นว่า คุณอยากที่จะเปลี่ยนบ้านใช่ไหม แน่นอนสิ ใครไม่อยากที่จะเปลี่ยนบ้านหลังใหม่ล่ะ ตั้งแต่แม่ของฉันย้ายออกมาจากคฤหาสน์ก็บ่นอยู่ทั้งวันทั้งคืนว่านี่มันคับแคบ เซียวซูหลันถอนหายใจจากนั้นก็พูดขึ้นว่า แต่ว่าตอนนี้ราคาบ้านก็สูงมาก บ้านเราไม่มีเงินเยอะขนาดนั้น ช่างก่อนเถอะ พูดจบเซียวซูหลันก็คิดขึ้นมาได้ พร้อมพูดขึ้นมาว่า ใช่ เราสามารถไปดูบ้านกันก่อนได้ เปรียบเทียบราคาดูว่าบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่านี้ราคาจะต่างกันเท่าไหร่ หากราคาไม่แพงมาก เราก็เปลี่ยนบ้านกันก็ได้ เย่เฉินยังไม่ทันพูดอะไร เซียวซูหลันก็พูดขึ้นมาอย่างดีใจว่า ตกลงแบบนี้ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์พอดี เราไปดูบ้านด้วยกัน เย่เฉินเห็นเธอให้ความสนใจเรื่องนี้มาก จึงพยักหัวพูดขึ้นว่า ในเมื่อคุณอยากไปดู ผมจะไปเป็นเพื่อนคุณ เซียวซูหลันดูข้อมูลบ้านต่างๆในมือถือ แล้วตัดสินใจจะไปที่เขตจิ้งหูที่สภาพแวดล้อมค่อนข้างจะดี พอดีหลังจากทานข้าวเสร็จ ก็มีคนมาเคาะประตู มีพนักงานส่งของคนหนึ่งเอาพัสดุมาส่งให้กับเย่เฉินพร้อมพูดว่า นี่เป็นซิตี้เอ็กเพรสของท่าน ขอท่านเซ็นรับด้วยครับ หลังจากที่เย่เฉินเซ็นรับแล้วก็เปิดออกมาดู พบว่าเป็นกุญแจบ้านยังมีคีย์การ์ดทองอีกหลายใบ บนบัตรเขียนว่า คฤหาสน์ทอมสัน ริเวียร่า A05 เวลานี้เย่เฉินได้รับสายของผู้นำตระกูลหวัง หวังเจิ้งกางโทรมา ในสายโทรศัพท์ เขาพูดอย่างเคารพนับถือว่า อาจารย์เย่ได้รับกุญแจกับคีย์การ์ดแล้วใช่ไหม คฤหาสน์ทอมสันริเวียร่าเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ระดับ high-end มากที่สุดในเมืองจินหลิงของทอมสันกรุ๊ป A05 ที่ให้ท่านเป็นหลังที่มีพื้นที่มากที่สุด ไม่นับส่วนพื้นที่ใช้สอยมากกว่า 1,000 ตารางเมตร ขอท่านพิจารณารับไว้ด้วย เย่เฉินเคยได้ยินชื่อทอมสันริเวียร่าเป็นโครงการก่อสร้างคฤหาสน์ในเมืองจิ้นหลิงของพวกเขา และยังสร้างเป็นชุมชนของชนชั้นสูง สามารถเรียกได้ว่าเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่มีระดับที่สุดในเมืองจิ้นหลิง คฤหาสน์แบบนี้ราคาตลาดอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า100 ล้าน เห็นทีครั้งนี้หวังเจิ้งกางลงทุนจริงๆ และแล้วเย่เฉินพูดขึ้นอย่างเรียบเฉยว่า คุณเกรงใจไปแล้ว หวังเจิ้งกางพูดขึ้นอย่างดีอกดีใจว่า ไม่เลย ไม่เลย ได้บริการอาจารย์เย่ถือเป็นเกียรติของตระกูลหวัง กลับมาถึงห้อง เย่เฉินทำเป็นถามเซียวซูหลันว่า ที่รัก บ้านในทอมสันริเวียร่าคุณชอบไหม ทอมสันริเวียร่า เซียวซูหลันพูดขึ้นอย่างตกใจว่า เรามีปัญญาซื้อบ้านที่นั้นได้ที่ไหนกัน บ้านชนชั้นธรรมดาในนั้นราคาก็แพงกว่าด้านนอกมากเป็นเท่าไร แต่บ้านในนั้นถือเป็นบ้านที่หรูหราที่สุดในเมืองจิ้นหลิง เย่เฉินยิ้มและพูดว่า พรุ่งนี้เราไปดูกันก่อน ซื้อหรือไม่ซื้อค่อยว่ากัน เซียวซู่หลันรีบโบกมือพูดขึ้นว่า ช่างเถอะ เราเจียมตัวกันหน่อย ดูบ้านในชุมชนธรรมดาก็พอแล้ว เย่เฉินหัวเราะพร้อมพูดว่า บอกคุณก็ได้ว่า ผมมีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ในทอมสันริเวียร่า เขาบอกว่าสามารถให้ราคาภายใน เราไปดูกันก่อนก็ได้
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ